女人重活一世，回到了她最爱池鱼的那一年。上一世，
ชาติที่แล้ว เธอสารภาพรักกับเขาด้วยความดีใจในพิธีจบการศึกษา
她在毕业典礼上用情关切的向他表白，
แต่เขากลับเดินอยู่กับผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าเธอแต่ไม่นานนัก
可惜当着女人面和别的女人在一起。可又过了几年，男人竟又主动找到了她，向女人发问是否还喜欢自己，
หลังจากที่แน่ใจในความรู้สึกของผู้หญิง
确定了女人的心意后，就顺理成章了开始了他们的恋情。一个月后，女人怀孕了。
หลังแต่งงานคิดว่าจะมีชีวิตที่มีความสุขและสมบูรณ์แบบ
结婚后，原以为会过上幸福美满的生活，直到他们的孩子意外流产，
ผู้หญิงจึงเห็นความเป็นจริง
女人才看清现实，
รักแรกของเขากลับมาแล้ว
她的男又光了回来。
她当初就是学校的风云女神，还差点成池太子的太子妃呢。
你们都怎么和喜欢的人表白？
ซูเจียนีวันนี้บ่ายมีงานเฉลิมฉลองที่โรงเรียน สามีของเธอจะขึ้นเป็นศิษย์เก่าที่โดดเด่นขึ้นมาพูด เราไปด้วยกันเถอะ เขาไม่ได้บอกฉัน
没和我说过。
อ้าวตอนนี้เธอรู้แล้ว เธอยังไม่รีบเปลี่ยนเหรอ กระโปรงตัวสวยของเธอ ไปเชียร์สามีของเธอเถอะ นี่คือสิ่งที่เธอพูดเองนะ ทุกอย่างของชือวี่ เธอจะไม่มีวันพลาด
好。
บ่ายนี้เจอกันแน่นอน ชือวี่ ถอยออกมา หวังว่าวันนี้ เธอจะให้คำตอบกับฉันได้ ต่อไปขอเชิญให้ปรบมือ ตัวแทนศิษย์เก่าที่โดดเด่นจากมหาวิทยาลัยชิงหัวขึ้นเวที อาชืออวีรุ่นพี่หล่อจัง ฉันตกหลุมรักเขาในทันที ข้างหลังรุ่นพี่คือ ไปเยียนลั่ว นักแสดงนำหญิงก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าที่โดดเด่นนัก จะไม่ถือว่าได้ยังไง ตอนนี้เธอมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เป็นความภูมิใจของวงการภาพยนตร์
人家临时捐了一个亿，
มาที่นี่เพราะชือวี่ พวกเขามีเรื่องกัน รุ่นเดียวกัน ตอนนั้นข่าวเช้าดังมาก
闹得凶。
แล้วพวกเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า พวกเขาเข้ากันได้ดีมาก
好好磕啊！
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร รุ่นพี่ ขอถามเรื่องชาวบ้านได้ไหม คนที่คุณชอบอยู่ที่นี่ไหม
现场吗？
เธออยู่ที่นี่ ถ้าเมื่อก่อนไม่ท้อง ลูกของชือวี่ คนที่เขาแต่งงานด้วยน่าจะเป็นไปเยียนลั่ว ซูเชียนนี คุณจะไปไหน ฉันจะเอาคุณ คืนให้คนที่คุณรัก ซูเชียนนี แต่
可是，
ซูเชียนนี ตอนนี้ฉันตกหลุมรักคุณแล้ว ถ้ามีชาติหน้า ฉันจะไม่ ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตอีก มีความเกี่ยวข้อง ซูเชียนนี ฉันตายแล้วเหรอ เสียงนี้เหมือนเสียงของฉืออวีตอนเรียน หรือว่าฉันเกิดใหม่
重生了。
ของคุณเหรอ
怎么回事？
ฉันเกิดใหม่แล้ว กลับไปเมื่อห้าปีก่อน
钱？
ชือวี่รุ่นพี่ขอรบกวนหน่อย
麻烦你，以后不用再给我讲题。
คุณเรียกฉันว่าอะไร เมื่อก่อนฉันไม่รู้จักคุณค่า เรียกชื่อเต็มของคุณทุกวัน ตอนนี้ฉันรู้แล้ว เป็นฉันที่ไม่คู่ควร ต่อไปเราจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน ซูเชียนนี คุณเป็นอะไรไป เมื่อได้เริ่มต้นใหม่ ฉันจะเริ่มจากต้นทาง
开始就
ก็ไม่สามารถรักเขาอีกได้
要是能跟他不是同班同学。
ก็แค่นั้น เพื่อรับมือกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ดีขึ้น
学校
โรงเรียนตัดสินใจ
根据大家的能力重新分班。
นอกจากนี้ก่อนหน้านี้
之前
ชื่อวี่ที่ได้รับรางวัลในการแข่งขัน
学
จะร่วมกับนักเรียนที่ได้รับการรับรองคนอื่น ถูกจัดสรรไปยังห้องเรียนที่เก่งที่สุด ความปรารถนาของฉันกลับกลายเป็นจริง
成真了。
เนื่องจากชื่ออวีได้เปลี่ยนห้องเรียนใหม่ รบกวนคุณขอทางหน่อย ฉันต้องเก็บของ ซูเชียนีวันนี้เหมือนกินยาผิด ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับชื่อวี่ กลับไม่รู้สึกเสียใจเลย ก็คือ ก่อนหน้านี้ครั้งไหนไม่ใช่เธอ ใช้โอกาสถามคำถาม ยึดห้องเรียนของพี่วี่ ชื่อวี่ ต่อไปเราจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันแล้ว ฉันมีคำถามที่ไม่รู้ คุณช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหม ไม่ได้ คุณชายทะเลาะกับซูหนูแล้ว
吵架了？
ซูหนูไม่เห็นหรือ
看到我
รถของเราจอดรอเธออยู่ที่นี่ หรือให้ฉันขับไปเองดีไหม แม่ไม่ต้องส่งฉันไปโรงเรียน
上学，
ฉันนั่งรถของชืออวีไปโรงเรียน อ๋อใช่แล้ว ก็ไม่ต้องมารับฉันกลับบ้านด้วย ฉันนั่งรถของชืออวีกลับบ้าน ในชาติก่อนฉันตามผู้ชาย
男人来，
มันช่างราคาถูกจริงๆ
要是现在
ถ้าเป็นตอนนี้
一个车突然出现在我面前，
แล้วส่งฉันกลับบ้านก็ดีสิ ยกเว้นรถของชืออวี ซูเจียนีฉันส่งเธอกลับบ้านนะ นวลนวลความปรารถนาของฉันเป็นจริงอีกครั้ง เธอมีความปรารถนาอะไรเหรอ
啊，
เธอไม่ใช่เหรอ
一直都是等池玉一起走的吗？今天怎么一个人在路边啊？
是啊，我之前永远都在等他。
แต่จากนี้ไป
我不会再
ฉันจะไม่รอเขาอีกแล้ว แต่ตอนนี้เธอปล่อยเขาเถอะ
可是你现在放手，
มันก็เท่ากับว่าให้ฉือวี่
就属于拱
ยกให้ไปเยียนลั่วแล้ว
他想
ถ้าเธอต้องการก็ให้เธอไปเถอะ
我要
สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่ฉือวี่ นี่คือชีวิตของฉันซูเจียนี เธอเก่งจริงๆซูเจียนี ไปเถอะฉันจะส่งเธอกลับบ้าน คุณชายนี่ไม่ใช่ความผิดของฉันใช่ไหม วุ่นวายกลับไปที่บ้านเก่า
少爷，
คุณชายวันนี้เช้า
不给
ไม่ได้คืนให้พ่อแม่สู่ใช่ไหม เตรียมเงินหมุนเวียนไว้หรือเปล่า
嗯，要不
หรือว่าเราจะตามหลังพวกเธอไป
现在
ตอนนี้ส่งไปเลย คุณชายนั่งให้มั่นนะ
到咱们
เราออกเดินทางไปบ้านสู่ นี่นี่ทำไมเธออยู่คนเดียว ชื่ออวีไม่ได้ส่งเธอกลับ เขาไม่ใช่คนขับรถของบ้านเรา
再说他也没理由。
อีกอย่าง เขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะส่งฉันกลับ นี่นี่แค่ถามเล่นๆ รอเธอกลับมาอยู่
这些都不是我喜欢吃的菜。
ทำหน้าบึ้งให้ใครดูอยู่ล่ะ ฉันรู้ว่าเธอแพ้อาหารทะเล
但听说啊，迟少喜欢吃海鲜，本来想着有他在家里吃个饭。
นี่นี่แม่จำได้ เธอชอบกินไข่เจียวอันนี้ที่สุด กินให้เยอะๆ ซูเจียนีฉันกับแม่เธอ
都忙，
ต่างก็ยุ่งกันมาทั้งวันแล้ว
你要
ถ้าเธอคิดถึงครอบครัวนี้
赶紧
รีบโทรไปเถอะ
让迟少
ให้ชื่ออวีมาทานข้าว เร็วหน่อยทำอะไรอยู่
啊，磨蹭什么呢？
ชาติที่แล้ว
上一世
เพราะธุรกิจที่บ้านไม่ดี
因为我爸
พ่อฉันพยายามเอาใจครอบครัวฉือ ฉันถูกดูถูกมาตลอด
我一直这一世不把钱的问题给解决了，
ฉันกับชืออวีก็ยังไม่สามารถ
没法处理，
ตัดความสัมพันธ์ให้ขาด แต่เว้นไว้แต่โชคลาภ
除非天降横财，不然
ไม่อย่างนั้นพ่อฉันก็ยังจะไม่ปล่อยชือวี่ พ่อเราถูกรางวัลห้าสิบล้าน เธอรีบโทรหาเขาเถอะ พ่อจริงๆ เราถูกรางวัลห้าสิบล้าน ถูกรางวัลจริงๆห้าสิบล้านเลยนะ โอ้ดีจัง ชือวี่ ถอยออกไป ทำไมคุณถึงมา สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า ฉันได้ยินมาว่ากลุ่มสู่ ช่วงนี้มีวิกฤตทางการเงิน ถ้ายังไม่เติมเงินอีก ธนาคารจะฟ้องร้องแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อเอาเงินมา ชือจิ๋วนี่คือเงิน เราไม่ต้องการแล้ว
谢谢你的慷慨解囊，我们
ปัญหาที่บ้านเราล่ะ
我们自己
เราสามารถแก้ไขเองได้ คุณยังต้องกินข้าวนะ คุณรีบไปเถอะ ที่แท้ไม่ต้องพึ่งฉือวี่
不依靠池玉
ก็สามารถแก้ปัญหาได้
这种跟他毫无瓜葛的感觉真好。
ซูเจียนีคุณหลบอะไรอยู่ ฉันไม่ใช่คนเลว ชือจิ๋ว
喝酒。
ซูเจียนีคุณหลบอะไรอยู่ ฉันไม่ใช่คนเลว ชือจิ๋ว ฉันชอบพี่ชายคุณฉืออวี คุณอยู่ห่างๆจากฉันหน่อย ฉันไม่อยากให้พี่ชายคุณเข้าใจผิด ซูเจียนีได้ยินมาว่า คุณเริ่มห่างจากพี่ชายฉันแล้วใช่ไหม หรือว่าคุณก็รู้ว่าเขาน่าเบื่อ หรือว่าคุณคิดว่าฉันดีกว่า ตาเห็นคุณค่าเลยนะ รางวัลให้เธอไปกับฉันที่ไหนสักแห่ง ในชาติก่อนฉันทำเพื่อฉือวี่
剧情
ปฏิเสธเพศตรงข้ามทั้งหมด
包括
รวมถึงน้องชายของเขาฉือจิ๋ว ถ้าครั้งนี้ใช้ประโยชน์จากฉือจิ๋ว
持久战
ให้ฉืออวีเกลียดฉันอย่างสิ้นเชิง
是不是就永远不会见面？
ฉือจิ๋วเดี๋ยวนี้จะไปไหน ความลับแต่รับรองว่าจะทำให้เธอพอใจ
真让你满意。
พี่วี่ นี่ไม่ใช่บ้านของฉืออวีเหรอ
这小子平时就什么都给你抢，
ตอนนี้แม้แต่ผู้หญิงที่แอบชอบคุณ
你的女人
ก็ไม่ปล่อยไป พี่ชายช่วยบอกพ่อแม่ฉันหน่อย
帮我跟爸妈说一声。
คืนนี้ล่ะ ฉันจะไม่กลับบ้านไปกินข้าวแล้ว นัดเดทเธอเข้าใจใช่ไหม
你懂的。
ชือวี่
苏佳妮喜欢的可是我们玉哥，
เธอทำแบบนี้มันเหมาะสมไหม
合适吗？哦。
พี่ชาย ซูเจียนีเป็นของเธอ เธอบอกว่าเธอเป็น ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ของเขา ได้ยินไหม เธอบอกว่าเธอไม่ใช่ งั้นเราก็ไปกันได้แล้วนะ อ้าวซูเจียนีพูดแบบนี้ เป็นเพราะว่าเธอยังไม่ได้ตามเขา เฮ้ซูเจียนี เด็กหนุ่มคนนี้มีดีอะไร
你不能因为还没追到玉哥，
ก็แค่หิวจนไม่เลือกแล้วกัน
就这么饥不择食吧？
ทำไมถึงต้องหลบแบบนี้ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงฉืออวีได้ ถ้าเขาสามารถหายไปจากหน้าฉัน ก็ดีสิถ้าเขาหายไป ขอโทษนะเพื่อน ฉันไม่ได้ตั้งใจ เจียนนี พี่วี่ รีบพาไปห้องพยาบาล ความปรารถนาก็เป็นจริงอีกครั้ง นี่คือบัฟที่ได้จากการเกิดใหม่หรือเปล่าพี่วี่พี่สุน พี่สุน เธอตื่นแล้วเหรอ ฉันกังวลจนเกือบจะเป็นเบาหวาน แล้วนางเอกซูเจียนนี่ล่ะ
苏佳妮去和持久喝咖啡了。
ดื่มกาแฟ ใช่แล้ว
对啊。
ช่วยฉันลุกขึ้นหน่อย พี่วี่พี่สุน หมอประจำโรงเรียนบอกให้เธอพักผ่อนมากๆ เธอจะไปไหนเหรอ ร้านกาแฟ อ้าวอวี
玉哥，你这么着急，路上出事怎么办？找苏佳妮比你命都重要。
อ้าวพี่วี่ เธอเคยชอบ ไม่ใช่ไปเยียนลั่วเหรอ ทำไมตอนนี้ถึงเริ่มสนใจ ซูเจียนนี่แล้ว อ้าวอวี เธอไม่ใช่ ชอบซูเจียนนี่แล้วใช่ไหม ชือจิวเธอช่วยไม่จ้องฉันแบบนี้ได้ไหม
可以别这么……
มองฉันอยู่ตลอดเลยเหรอซูเจียนีเธอชอบฉืออวีจริงๆเหรอเคยชอบมาก่อนแต่ตอนนี้ไม่อยากชอบแล้วทำไมเคยเพราะชอบฉืออวี
曾经因为喜欢池玉，
ฉันยอมแพ้ในอิสรภาพ
我抛弃了尊严，歌颂
ทิ้งศักดิ์ศรี และทิ้งความฝันฉันคิดว่า
这些都万不及池玉爱我一分。
แต่สุดท้าย
后来变
คนที่บาดเจ็บคือฉันคนที่เสียใจไม่ทันคือฉัน
也是我。
ไม่มีเหตุผล
不喜欢哪有那么多理由啊？
แล้วทำไมคุณถึงชอบเขามาก่อน ช่างเถอะ
算了，既然你已经不喜欢池玉了，那
งั้นฉันจะไม่ถามแล้วรีบดื่มกาแฟเถอะสักครู่
我带你去我最喜欢的餐厅。
ทำไมฝนถึงตกพระเจ้า
想见你，只想见你，未来过去，我只想见你。穿越了千个万个时间线里，人海里相依，用尽了逻辑心机，推理爱情。
ชื่อเพื่อนคุณมาได้ยังไง
你怎么来了？
ทำไมร้านกาแฟถึงเป็นของคุณข้างนอกฝนตกหนักขนาดนี้ทำไมพวกคุณยังไม่กลับไม่ต้องให้คุณเป็นห่วงคุณก็อย่ามองเลยเขาไม่ชอบคุณแล้วฉันจะพยายามพยายามให้เธอเป็นน้องสะใภ้ของคุณพี่วิอย่าฟังเขาพูดมั่วนะสู้เพื่อนเรียนขยันทำโจทย์ขนาดนี้เพื่ออะไรสอบเข้ามหาวิทยาลัยชิงต้าถูกต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยชิงต้าเพื่ออะไรอีกตามพี่วี่เข้าใจแล้วใช่ไหมพี่วี่ ซูเจียนีกล้าหรือเปล่าที่จะไปที่ไหนสักแห่งกับฉันเมื่อได้ตัดสินใจที่จะห่างจากเขางั้นฉันจะต้องออกไปอย่างเด็ดขาดฉันจะไปกับคุณ ถือร่มไว้ พี่ฉือวี่รอฉันด้วยนะพี่ฉือวี่ ซูเจียนีไปฉันพาเธอไปกินข้าวเธอไปก่อนเลยฉันอยากกลับไปทบทวน ซูเจียนี ซูเจียนีจบมัธยมปลายแล้วเธอมีความปรารถนาอะไรบ้าง
嗯，我希望能考上自己喜欢的专业，嗯，然后过一个自己喜欢的。
สาขาที่ชอบ
后悔的人生。
你的愿望里都没有池玉啊？
谁要跟那个小子相关啊？
นี่คือชีวิตของฉันเอง
池玉，
วันนี้นับถอยหลังหนึ่ง
呃，
คุณชื่อมีธุระอะไร
有何贵干？
ผ่านไป
哦。
นวลนวลไปกลับบ้าน ไปกันเถอะ นวลนวลฉันจะถ่ายรูปให้พวกเธอสองคน ดีเข้ามา ใช่อยู่ที่นี่ ดีมาหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็แบบนี้แหละ ชีวิตมัธยมปลายของฉันได้จบลงแล้ว หวังว่าชีวิตในอนาคตจะไม่มีชื่ออวีในชีวิต ดีมาหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หกร้อยเก้าสิบสามคะแนน
三分。
ชาติที่แล้ว
是也是因为想跟池玉考上同一所大学。
ฉันได้ละทิ้งความฝันในการเรียนแพทย์ ในชาตินี้ฉันจะซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
我要忠于自己，完成自己一直以来的梦想。
ชีวิลาก่อน
池玉，再见。
ซูเจียนนีเข้ากลุ่มแล้วเงียบ หรือว่าไม่ได้สอบดีเหรอ ขอโทษที่โผล่ขึ้นมา
看清楚，我同桌考了六百九十三分。
哎呦，这分数上清大妥妥的。
ดูเหมือนว่าพี่ชือวี่เคยสอนเธอมาก่อน จริงๆแล้วมีผล ไม่อย่างนั้นเธอจะสอบได้ดีขนาดนี้ได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นซูเจียนีมีความตั้งใจ แน่นอนว่าจะต้องเข้ามหาวิทยาลัยชิงหวา งั้นเธอก็สมหวังในที่สุด ซูเจียนีกับชืออวีเป็นคู่แท้กัน แล้วไปเยียนลั่วของเราจะถือว่าอะไร ใช่เลย
我们耶鲁才是池鱼的正缘，
ซูเจียนีพยายามเอาใจ ไปให้พ้น
赶快拿帅点。
ง่ายๆให้ไปเยียนลั่วกับชือวี่
干脆让白月和池玉生结婚好了，
ให้เป็นเรื่องเป็นราวดีกว่า แบบนี้ชืออวีจะได้แต่งงานกับ
这样池玉嫁娶的
ก็จะเป็นไปเยียนลั่ว
就会是白月落，
ไม่ใช่ฉัน
而不是我。
พี่วี่ คุณตั้งใจจริงๆหรือ ที่จะยอมแพ้ไปเยียนลั่ว และเลือกซูเจียนีแล้ว ต่อไปนี้ห้ามพูดถึงไปเยียนลั่ว
不准提白云落。
ฉันไม่พูดแต่ทุกคนพูดนะ พวกเขาแทบอยากจะย้ายสำนักงานทะเบียนราษฎรมาให้พวกคุณสองคน ซูอิงนี ฉันไม่ชอบไปเยียนลั่ว พี่วี่คุณจะไม่
你不会？
ถูกลบไปแล้วใช่ไหม พี่วี่ ไม่เป็นไรนะ ถึงตอนนั้นก็เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน อย่างไรก็ตามเธอต้องกลับปักกิ่ง พวกคุณไม่ต้องเดาไปเรื่อยแล้ว
你们不用瞎猜了，
เพื่อนร่วมโต๊ะของฉันไม่ได้สมัครเข้ามหาวิทยาลัยชิงตงเลย
同桌根本没报清大，
เธอไปกับฉัน
他跟我一起去南方那边的大学学医，
มหาวิทยาลัยทางภาคใต้เรียนแพทย์ เรียนต่อเนื่องตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอก
本硕博连读，
พวกเราสองคนในอนาคต
可是要穿白大褂的姐妹花哦。